สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคย Arther Ch นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์ Pick Up นะครับ ลิลลี่ลองก้าและฮิลดานะครับ แต่ว่าเราจะมาตามหา costume นะครับ เราไม่ได้มาตามหาตัวละครเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วให้เลยนะครับ เราจะสุ่มให้ดูเลยว่าสุ่ม 10 กับสุ่ม 200 อันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ ต้องลองดูนะครับ คราวที่แล้วสุ่ม 10 คุ้มกว่านะครับ แต่คราวนี้ผมว่า 10 มันดูน่าจะไม่คุ้มนะครับ มีแต่ของเกลือๆเนาะถ้าเราหาทองหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คุ้มอยู่แล้วครับ10ได้หมื่น10ได้หมื่นอย่างเงี้ยเนาะ หาทองหาพวกเพชรอะไรพวกเนี้ยแต่แบบเพชรมันก็ได้คืนไม่เยอะสุ่ม10ก็ได้คืน10หรือบางทีก็ได้20 30อย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันน้อยนะ ส่วนตัวนะครับผมอยากได้ costume คีมุนนะครับมันใช้ทั้งหมด25 costume แตกนะครับแต่ว่าผมมีเพชรแค่ 12,000 เพชรเองผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองสุ่มดูก่อนนะครับ สุ่ม10ค่อนข้างเกลือเลยนะครับตอนนี้มีแต่ทองกับไอ้แพ็คเกลือๆนะครับแพ็คมาม่าเนี่ยเกลือมากเกลือจริงๆ ถ้าเราอยากลุ้นได้ costume นี่ต้องสุ่มแพ็ค200นะครับแต่ว่าถ้าลุ้นแบบเอาทองเอาพวกไอ้อัญมณีระดับสูงเนี่ยครับมาสุ่ม10ผมว่าคุ้มนะครับ อีเวนต์นี้นะครับตัวละครน่าสนใจนะครับฮิลดาแล้วก็ ลิลี่ลองก้านะครับแต่ว่าผมไม่ได้สนใจตัวละครพวกนั้นนะครับเพราะว่า เดทกับเทพีไนกี้มันยังครองเซิร์ฟอยู่นะครับตอนนี้อ้อผมลืมตัว meta อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่เป็น meta ตอนนี้นะครับผีเสื้อสมุทรนะครับกำลังมาแรงเลย ตอนนี้นะครับตัวแก้ทางกันในลีกมีอยู่3ตัวนะครับเทพีไนกี้เดทแล้วก็ผีเสื้อสมุทรนะครับแต่ผีเสื้อสมุทรต้องมี costume นะครับถึงจะเก่ง ผมสุ่มทีละ10นี่ costume ไม่ออกเลยนะครับเงียบมาแบบหลายแล้วนะเกือบพันแล้วนะเนี่ยดูดิเงียบจัดเลยแบบของเกลือมากรอบเนี้ย เดี๋ยวก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับของ200ก็น่าจะเกลือนะครับน่าจะทองเหมือนกันเนี่ยแหละโอ๊ะได้มาอันนึงนะครับสุ่มไป1,000เนาะถือว่าโอเคอยู่นะ ปลอบใจตัวเองนะครับปกตินี่ถ้าสุ่ม1,000นะครับมันน่าจะได้สัก 3-4 อันนะ costume แตกอะสุ่ม200อะผมว่าสุ่ม200คุ้มกว่านะครับผมการันตีให้เลย สุ่มทีละ10เกือบพันแล้วนะครับได้มาอันเดียวเองนะเพราะว่าถ้าสุ่มแบบ200นะครับสุ่มได้5ทีเนาะผมว่าน่าจะได้สัก3อันนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วแบบมันเกลือมากเลยกินเนี่ยโอ้โอเคนะ 1,000 ได้2อันแสดงว่า10อันนี่น่าจะคุ้มกว่านะครับหรือว่าไงไม่รู้ แต่มันก็ดูเกลืออยู่ดีครับสุ่มทีละ10งั้นก็เอาตามสะดวกเลยครับเพราะว่าผมสุ่ม 1,000 ได้มา2อันนะ costume แตกกับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองสุ่ม200ให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ผมดูแล้ว10มันน่าจะเกลือนะครับเพราะว่าแบบของเกลือมันเยอะกว่านะ คือถ้าไม่ได้มาหาทองก็สุ่มทีละ200ไปเลยดีกว่านะครับจะได้ประหยัดเวลาเนาะมีเวลาไปเก็บจงเก็บแจเด้อสุ่มทีละ10นี่ต้องแบบเป็นคนที่มีเวลาว่างจริงๆนะครับสุ่มได้ทองได้แพ็คเกลือมาม่าเกลืออย่างเงี้ยครับ คือคนที่จะสุ่ม10ได้นะครับต้องมั่นใจในตัวเองเนี่ยระดับหนึ่งเลยนะครับว่าแบบดวงตัวเองดีมากนะครับ ถ้าสุ่ม200นี่สุ่ม 1,000 มีโอกาสได้สัก2อันถึง3อันนะครับผมแบบ ถ้ามือเราแย่ๆนะครับเหมือนผมเนี่ยแต่แบบสุ่ม10นี่ผมออกยากมากเลยนะ 1,000 ออก2อัน ตอนแรกนะครับมันล่อซื้อนะผมลองสุ่ม10ไปสักประมาณ 1,000 ก่อนได้แล้วนะครับก่อนที่แบบจะมาอัดคลิปเนาะคือได้มา4อันนะครับไอ้ costume แตกคือมันล่อซื้อก่อนนะครับแล้วก็หลังๆมาเนี่ยเราคงต้องเริ่มสุ่มทีละ200นะครับเพราะว่ามันออกยากมากตอนนี้ผมได้มา7อันแล้วนะสุ่มทีละ10ก็คือแบบ ได้มา7อันแล้วก็คือแบบ แรกๆอ่ะมันได้ง่ายครับแต่ว่าหลังๆอ่ะมันได้ยากเนาะก็เดี๋ยวสักพักก็ผมจะเปลี่ยนไปสุ่มทีละ200ดูนะครับ อีเวนต์ costume มาแบบนี้บ่อยๆนะครับผมชอบนะครับแล้วก็อีเวนต์ลูกอมดาวเนาะผมจะได้แบบเก็บ costume ล่า costume นะครับสำหรับคนที่แบบงบน้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้แบบซื้อ costume ซื้อตำนานเหมือนผมนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อบ่อยนะครับซื้อก็ตัวที่จำเป็นเนาะ แล้วก็พอมีกิจล่า costume แบบนี้นะครับผมก็จะมาล่า costume ไว้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่ตัว EVO นะครับมันจะสุ่มได้ตามกิจหรือแบบตามการ์ดแจกอยู่แล้วนะครับไอ้การ์ดแจกรายเดือนนะครับผมได้ EVO ตัวที่แบบสามารถเล่นได้เนี่ยหลายตัวแล้วนะครับผมได้มาเนาะตามไอ้ที่ login ข้างล่างนะครับส่วน costume นะครับก็คือผมก็มารอหาตามกิจพวกนี้ครับแล้วก็ลูกอมดาวเนาะตำนานด้วยนะครับลูกอมดาวสามารถหาตำนานแล้วก็ costume ได้นะตอนนี้ผมก็มาสุ่มให้ดูแล้วนะครับว่าสุ่มทีละ10มันก็เกลืออยู่นะครับคือแบบคนต้องมีเวลาว่างเท่านั้นนะครับถึงจะมาสุ่มหาได้เนาะ ผมก็สุ่ม10ให้ดูแล้วนะครับมันออกยากจริงๆนะครับสุ่มไป 2,000 ออกมา3อันน่ะแล้วก็แรกๆอ่ะตอนที่กิจมันมาใหม่ๆเนาะผมลองสุ่มเล่นๆเลยคือมันได้มา4อันนะครับคือมันล่อซื้อเนาะแต่ว่าหลังๆมาเราก็ต้องเปลี่ยนไปสุ่ม200ด้วยนะครับคือ ถ้ามันได้เริ่มได้มาเยอะแล้วอ่ะสุ่มทีละ10มันเริ่มจะไม่ได้นะครับมันเหมือนมันล็อกอะครับ สุ่มไปแล้ว 3,000 นะครับก็ นอกรอบอีก 1,000 แล้วก็ในรอบอีก 2,000 นะครับได้มา7อันนะถือว่าได้อยู่มั้งผมว่าได้อยู่ไหม 3,000 ได้7อัน เดี๋ยวผมจะลองไปอีกเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปสุ่ม200แล้วนะครับตอนนี้มันเริ่มเกลือจริงๆแล้วครับได้แต่ไอ้แพ็คมาม่าสีเขียวๆเนี่ยแหละตอนนี้นี่เซ็งมากเลยครับ ใครดวงดีนะครับผมแนะนำเลยครับสุ่ม10นะครับเหมือนผมเลยดวงดีๆนะสุ่ม10ไปก่อนเลยอาจจะได้สัก 7-8 อันแล้วค่อยเปลี่ยนมาสุ่ม200นะครับอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเนาะสำหรับคนดวงดีนะครับคนดวงไม่ดีก็200ไปเถอะ เตรียมเพชรไว้สัก 20,000 นะครับสุ่มทีละ200นะครับได้แน่ๆ costume ระดับ AA หรือว่า S เลยนะครับที่จะได้เนาะ คือแบบมันได้ง่ายนะครับ costume คือมีเพชรสัก 20,000 30,000 นี่โอเคเลยเหมือนตัวละครนะครับตัวละครนี่ 30,000 ก็น่าจะปิดแล้วนะครับมันเป็น pick up เนาะ เตรียมเพชรไว้สัก 60,000 นะครับปิด costume ด้วยปิดตัวละครด้วยไปเลยครับ อีเวนท์ที่มันแบบปิดง่ายแบบนี้นะครับมันน่าจะล่อซื้อเราอีกแล้วนะครับแต่ว่าเรายินดีทำเนาะเนี่ย200มันก็ได้ไอเศษแตกแล้วเนี่ยผมได้มาเยอะอยู่นะครับตอนนี้ สุ่มทีละ10นะครับมันสุ่มได้หลายทีก็จริงนะครับแต่ว่ามันนานแล้วก็มันต้องรอลุ้นนะครับสุ่ม200นี่ ผมสุ่มทีเดียวเองนะลองสุ่มดูเมื่อกี้มันได้เศษแตกมาเลย1อัน เดี๋ยวผมจะลองสุ่มทีละ10แล้วสลับไป200ดูนะครับว่ามันจะเกลือหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้10มันเกลือมากจริงๆอ่ะมันได้กล่องไอ้พวกสุ่มจี้10เพชร 10,000 ทองแล้วก็ไอ้แพ็คมาม่าเกลือครับ สุ่ม200นะครับมันมีโอกาสได้ costume คุณเห็นไหมแล้วก็ เมื่อกี้มันเกลือจริงๆนะกล่องไอ้200มันก็เกลือเหมือนกันคือแบบได้กล่องระดับกลางคือเกลือสุดๆนะครับแต่ว่าไอ้นั่นน่ะคือของเกลือที่สุดใน200นะครับไอ้กล่องอัญมณีระดับกลางนะครับเราสามารถเอาไปเทรด10อันแลกเป็นอัญมณีระดับสูงได้นะครับแล้วก็อัญมณีระดับสูงเราเอาไปเทรดเอาไปแลกแบบ เอาไปสุ่มหาไอ้พวกสี่เหลี่ยมคลุมเต๋าอีกได้นะครับ สุ่มทีละ10นี่ได้ของเกลือมาล้นคลังเลยนะต้องไปเคลียร์เกลืออีกแล้วนะครับส่วนไอจี้อ่ะมันเอาไว้สุ่มไออีเวนต์จี้ใหม่ได้นะครับแต่ว่าไอพวกแพ็คมาม่าเนี่ยมันเกลือแล้วมันเกลือเลยเนาะคือแบบใช้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะเอามาอัพตัวละครอย่างเดียวนะครับ เกลือเกินไอแพ็คมาม่าเนี่ยคือแพ็คมาม่านี่มันมีโอกาสลุ้นไอพวกลูกอมดาวนะได้ลูกอมดาวอ่ะมันถึงจะคุ้มนะครับ ลูกอมดาวมันก็จะมีตั้งแต่30จนถึง 1,000 เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะได้แต่500เนาะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม200ให้ดูแล้วนะเพราะว่า ไอ้10อ่ะมันเริ่มได้เกลือมากจริงๆครับเกลือมันล้นคลังแล้วผมต้องไปเคลียร์การ์ดเคลียร์ของอีกนะครับมันเสียเวลาเนาะของเกลือมาล้นคลังเลยนะครับแบบโอ้โหเยอะมากดูดิเคลียร์ไม่ไหวอะการ์ดเต็มอีกแล้วดูยังเคลียร์ไม่หมดเลยนะครับตอนนี้คือการ์ดเต็มเลยอะ เดี๋ยวผมขอสุ่ม10ล้างเกลือสัก100นะครับเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม200ต่อแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่หาตัวละครแล้วก็ไอ้พวก costume นะครับอีเวนต์นี้เนาะแล้วก็ข้ามไปเวนจี้หน้าได้เลยนะครับน่าจะเป็นของดีนะแต่ว่าใครที่ทำอีเวนต์นี้ก็ผมเอาใจช่วยเนาะโหเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมผมสุ่ม2ทีอ่ะ ผมสุ่ม 1,000 อ่ะคุณเห็นไหมผมได้มา3อันนะครับ คือสุ่ม200 2ทีก็ได้มา2ทีเลยนะครับคือแบบดวงดีมากอ่ะ 1,000 ได้การันตีเลย 2-3 อันนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่าก็เปลี่ยนมาสุ่ม10บ้างนะครับเพราะว่ากลัวไม่พอเนาะแบบสุ่ม10ล้างเกลือไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปสุ่ม200นะครับ สุ่ม10นี่มันเริ่มไม่ได้แล้วนะครับดูดิ สุ่ม200อ่ะผมสุ่ม200ละ ผมว่าทองกับไอ้กล่องลูกบาศก์ไอ้ระดับกลางอันนี้มันนี่ระดับกลางเนี่ยแม่งโคตรเกลือเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมได้2ทีติด2ทีติดนะครับ costume อ่ะประเด็นเลยนะครับคือสุ่มทีละ200นะครับมันมีลุ้นได้อัญมณีตัวละครอื่นด้วยนะครับมาดูนะครับเราได้มาเท่าไหร่ละเราได้มา12อันแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปสุ่มต่อเลยเนาะ อีเวนต์นี้นะครับใครรวยนะครับใครเก็บเพชรมาแล้วไม่อยากแบบโอ๊ยแม่งจะไม่รู้เอาไปใช้อะไรดีหา costume ไว้เลยครับคุ้มครับคุ้มจริงๆมีสัก 30,000 เนี่ยได้แน่นอน costume ดีๆนะ ใครที่อยากได้ costume ฟรีๆนะครับไม่ต้องเสียเงินนะครับคุณสุ่มเลยครับอีเวนต์นี้โคตรคุ้มสุ่มทีละ200ไปเลย ผมก็ว่าแล้วทำไมแม่งผมสุ่มไปตั้งเยอะทำไมมันไม่ได้นะครับ แม่งคลังเต็มนะแล้วก็รับไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลังก่อนแล้วก็ไปรับนะครับดูว่าได้เท่าไหร่เนาะว่าแล้วทำไมผมสุ่มตั้งนานแม่งได้มาแค่12 อันอยู่เลยนะครับแม่งของเต็มอีกแล้วเดี๋ยวผมขอขายแป๊บนึงนะ เว้นนี้นะครับผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะใครหา costume นะครับมีเพชรเยอะๆรวยๆนะจัดไปเลยครับอย่าเสียใจเลย costume ดีๆมาเพียบเลยนะครับตัวละครที่แบบคุณมีอยู่แล้วคุณหา costume อยู่นะคุณไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับคุณมีเพชรสัก 20,000 30,000 นะคุณได้ costume ไปเล่นด้วยแน่นอนครับ ตอนนี้ผมเหลือ 2,600 เพชรแล้วนะครับจะได้หรือเปล่านะ25ผมว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันมีได้ทองได้อะไรด้วยอะแต่แบบอยากให้ได้อะ สุ่ม200ทองก็ออกบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้ไอ้ costume เยอะกว่าไอ้สุ่มทีละ10นะครับสุ่มทีละ10ผม 1,000 ผมได้แค่2อันถึง3อันเองนะครับแต่ว่าสุ่มทีละพันเนี่ยคือมันไวแล้วก็มันได้เลยนะครับแบบได้แบบง่ายอะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับแล้วก็ไอ้สุ่มทีละ10นะครับหลังๆคือมันไม่ออกเลยนะครับคือมันล็อกมาม่ากับไอ้ล็อกทอง 1,000 นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูต่อเลยก็ได้เนี่ยมันออกแบบนี้จริงๆนะครับคือเกลือมากเกลือจริงๆอ่ะ คือสุ่มทีละ10นี่มันเกลือจริงๆอ่ะหลังแรกๆมาดีนะครับหลังๆมาเกลือเกลือเซ้ยเดี๋ยวผมสุ่ม200เลยนะ หมดแล้วครับคือไม่ได้นะครับ costume คีมุนนะผมว่าจะเอา costume คีมุนนะแต่ว่าไม่ได้แล้ว คือผมต้องตัดสินใจนะครับว่าจะเอาเอโรนี่หรือเปล่าเพราะว่า costume ตัวข้างล่างนะครับไอ้พวก A เนี่ยผมมีหมดแล้วไอ้15อันน่ะใช้15อันแรกผมมีหมดแล้วยกเว้นเอโรนี่นะครับ 12,000 เพชรนะครับได้ costume 1อันผมว่าคุ้มนะผมว่าคุ้มมากๆเลย costume เอโรนี่ก็ตีไปประมาณ179นะครับคือได้ costume มาก็ดีนะครับไม่ต้องเสียตังค์เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการแลก costume เอโรนี่ไปเลยนะครับเพราะว่า มันมีหมดแล้วอ่ะข้างล่างอ่ะก็คือแบบผมไม่ปิดนะครับคือผมไม่ปิด costume คีมุนนะ ผมน่าจะมีสัก 20,000 นะครับผมถึงจะปิดเนาะแต่ว่าผมมีแค่ 12,000 นะครับเพราะว่าผมซื้อตัวละครตำนานคีมุนไปด้วยนะครับ 10,900 นะครับผมก็เลยแบบปิดไม่ได้เนาะ costume คีมุน ถือซะว่าเก็บสะสม costume แล้วกันนะครับผมขอแลกเอโรนี่ไว้ก่อนก็แล้วกันแลกมาแล้วนะครับเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วด้วยเดี๋ยวแลกเอโรนี่ไปเลยนะครับ ที่ยอมแลกเอโรนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับตัวละครมันน่ารักนะครับ เข้ากับสโลแกนช่องเรานะครับน่ารักปุ๊บทำไว้ก่อนนะครับ ก็คือตัวเก่งๆไม่ทำนะครับทำตัวน่ารักไว้ก่อนเงี้ยหาเพชรยากเลยนะครับช่องเนี้ยหาเพชรยากแล้วก็แบบไม่ค่อยได้มาทำอีเวนต์เลยเดี๋ยวนี้ แม่งหาแต่ตัวน่ารักไว้ก่อนตลอด วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ See ya soon เจอกันครับผมเนี่ยเห็นไหมน่ารักไว้ก่อนจริงๆไหมชุดมันน่ารักจริงๆนะครับใครเป็นสาวกช่องผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ